สำหรับท่านใดนะครับที่ชอบดู YouTube นะครับและชอบดูเรื่องเดียววนซ้ำๆนะครับ วันนี้ YouTube มีฟังก์ชันในการตั้งค่านะครับ ให้วิดีโอเราเล่นซ้ำๆอยู่เรื่องเดียวนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์กับคนที่คุณรัก กดแชร์กับคนที่รักคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เปิด YouTube ในมือถือของเราขึ้นมา เลือกวิดีโอที่เราต้องการดูแตะหนึ่งครั้ง แตะที่วิดีโอหนึ่งครั้ง แตะที่จุด3จุด เราจะเห็นว่าการเล่นวิดีโอซ้ำติดอยู่นะครับ ให้เราแตะเปิด ให้เราลองเลื่อนวิดีโอให้ไปสุดนะครับ
ยอมโง่อีต้นย้อนหักอายหลาย
วิดีโอก็จะเล่นซ้ำให้เราอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เท่านี้เราก็สามารถตั้งการเล่นวิดีโอใน YouTube วนซ้ำวนซ้ำเรื่องเดียวได้แล้วครับ